ตอนที่ 6 จังหวะตกหลุมรัก วันรุ่งขึ้น โอเมก้าชายร่างเล็กตัดสินใจไม่ไปบ้านแม่ครูระไมเพื่อรำมโนราอย่างที่ทำเป็นประจำแต่ได้นำอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่หมอเจตขอไปส่งแทนพร้อมกับอาหารเช้าที่เขาตื่นมาทำตั้งแต่ตี 5อย่างสุดฝีมือ
เราไปทำธุระของตัวเองก่อนก็ได้นะ พี่บอกแล้วไงครับ
เจ้าของเสียงทุ้มนุ่มแสนอบอุ่นบอกพร้อมรอยยิ้มก่อนจะรับข้าวของไปจากมือเล็กที่เรียวสวยหนูอยากเอามาให้พี่หมอก่อนค่ะยังไงก็ต้องเอาอาหารเช้ามาให้พี่หมออยู่แล้ววันนี้นัตตี้ทำข้าวยำผัดสตอแล้วก็หมูฮ้องมาค่ะพี่หมอทานให้อร่อยนะคะ
มีแต่ของที่พี่ชอบทั้งนั้นกินด้วยกันสิครับ
นัตตี้กินเยอะนะคะเดี๋ยวพี่หมอก็ไม่อิ่มหรอก <laughs> คนน่ารักพูดจาหยอกล้อคนโตกว่าอย่างอารมณ์ดีพลอยให้คนโตกว่ายิ้มไปด้วยคงจะจริงอย่างที่ใครว่ากันการที่เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่กับคนที่มีพลัง